มาใส่แป้งก่อน
เดี๋ยวนอนยิง
ยิงงอนมาเย่ ปอย
เฮ้ย จัดคลิปดี
เอาก็ครูบอกให้วันนี้ด้วย
มาใส่แล้วเนี่ย
อีมึงก็ทายอ่ะโบมึงก็ทายอ่ะ เงียบไปแล้ว ว้ายแม่งเงียบ
กูวัดเลยใช่ไหม
โดนนะพี่ อีก
ปล่อยเลย
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้นั่นเย่แม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไป ไปวัดไปวัดแล้วบอกเพื่อน
ใครยังไงมาถ่าย ว้าว ว้าว ไปบอกแล้วหาพ่อ
มามา
ต้องพันเลย
มามา
เที่ยจังเดแมนไก่แล้วเดี๋ยววะ คนเก่งคนเก่ง
มาแล้วครับ
โบมันตวงแป้งยัง
นี่นี่
อีโบมันตวงแป้งเนี่ย
แรงเยอะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
นะระเบิดกลางอากาศของเรา
เยอะโคตรไกล
เพราะอะไรนะไหม เย็นดันขึ้นดันขึ้น เออ นี่น้ำอะไรนี่ เกลือเอาเร็ว ยิงยิง ปล่อยแม่
ยิงสีเหลือง
ดึงลุกตัวถึงต้องเฮ้ยแบบว่าไหม แบบว่าไหมแบบว่าไหม เออไม่รู้หมดยัง หมดแล้วไปวัดครับ
โอ้ยมึงกูเปีย
เอาสายไปวัดเอาสายไปวัด เอาสายไปวัด
อีกเดียวว่าคนสุดท้ายเด้อ
ไปวัดเร็วเร็วสายไปวัด วัดจากฐานไปเอาเอาเอาที่ใกล้ๆก่อน จำได้ที่ ไปไปไปวัดครับไปวัด กับหลังจากที่ปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยจรวดไปแล้วครับ อ่าเด็กๆก็จะวัดตึงๆวัดตึงๆดึงตึงๆดึงเอาหัวดึงเอาหัวจรวดดึงตึงๆ ครับ เด็กหน่อยก็จะไปวัดระยะทางการเคลื่อนที่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดึงฐานเข้ามาเอาที่ฐานใกล้ฐานปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อนเอาสายเอาสายวัดติดกับที่ศูนย์ไว้ เออ กดเอาไว้กดเอาไว้ใช่ เอาหน่วยเป็นเมตรนะครับหน่วยเป็นเมตร เอาหน่วยเป็นเมตรนะครับ
ก็ทำรอบทำรอบสองรอบสามเสร็จแล้วก็ค่อยทำรอบหนึ่งใหม่ มาทีมาพี่แอนของเก้าห้องไหม อย่าพึ่งนะ
ตัวกูเยอะอยู่
หมดเวลากี่โมงนะพวกมึง กี่โมงแล้ว
ไปจ้ามึงไปทำไม คือลูกไฟไฟหนึ่ง โว้เสียงตุ๊ก
เป็นยังมาก่อน
ไม่ไม่ไม่
มาก่อนมาก่อนมาเป็นยังมาก่อนมาเป็นยัง
เฮ้ย
บ้านก็ชี้กันเพื่อนข้างหน้า มันจะรอดไหมเนี่ยมันจะไปไหมน่ะ
ให้เอาอันนี้เดี๋ยว เปลี่ยน
แป้งก่อน แป้งมัน
ไม่มีคนมาถ่ายคลิปหรอ
ไม่เร็วดิ
ไหนคน
ทีมรอบนี้มึงเอาจากเอ็นแล้ว ร้อยร้อยสองร้อยแล้ว
ปัง
รอบแรกหนึ่งร้อยรอบสองสองร้อยรอบแรกหนึ่งร้อยสามร้อย
แล้วก็เบิกยากาศ
เขาห่วง
แล้วก็แล้วก็ มันจะพุ่งไปเว้ย
หนึ่งร้อย
มันในสองแบบคือ
ยิงมาไปเลยมึง
ปอยโบเป็น
ผมภาษาเฮ็ดจังซี่ คือจังมึงซักให้ไอ้ว่าอัน
มึงเป็นว่าเหรอ
ภาษาดึงลงคือ ไอ้มึงไปล่ะมึงบ่คืน
เอาไป
กูว่าอันนี้เนี่ยเป็นเปิดวิธีกลางอากาศ
เออดันใต้ถึงละ
ที่มีระเบิด แบบมันอาจจะระเบิด
ยิ่งรัก